Good afternoon ค่ะนักเรียน วันนี้ก็กลับมาเรียนภาษาอังกฤษกับครูอีกครั้งนะคะ วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องการใช้ some และ any การใช้ some และ any นั้นเนี่ยอาจจะเคยเรียนมาบ้างแล้วในตอนป .ห้า นะคะ วันนี้ก็ครูก็จะมาสอนให้นักเรียนอีกครั้งหนึ่งถือเป็นการทบทวนเนาะหรือว่าบางคนอาจจะลืมไปแล้วก็ได้นะคะอ่ะมาดู some ก่อนเลย อันที่หนึ่งนั้น some จะต้องใช้กับนามคำนามพหูพจน์คำนามทั่วไปนี่แหละ แต่ว่าเป็นพหูพจน์แค่นั้นเอง จะแปลว่าบาง แปลว่าบางอ่ะมาดูตัวอย่างกันนะคะ เช่น There are some people in the hall. There are some people in the hall เห็นไหมคะ some แล้วก็ตามด้วย people เป็นนามพหูพจน์ ก็แปลว่าอะไรคะ There are ก็แปลว่ามี มีบางคนเนี่ย มีผู้คนบางคนยังอยู่ในหออยู่ในหอประชุมอยู่อะไรประมาณนี้นะคะ มาดูตัวอย่างที่สองก็สามารถใช้เป็นประโยคคำถามได้ด้วย จาก there are ก็กลายเป็น are there Are there some students here? มีนักเรียนบางคนบางกลุ่มยังอยู่ที่นี่นะ เนี่ยเห็นไหม some ตามด้วยคำนามพหูพจน์ student นะคะ ต่อมา some ก็สามารถไปอยู่หน้าประโยคได้ด้วยเหมือนกัน เช่นตัวอย่างนี้ Some students are very tall. มีนักเรียนบางคนสูงมาก มีนักเรียนบางคนเนี่ยสูงมากเลย อะไรประมาณนี้นะคะอ่ะต่อไปมาดู some ที่ใช้กับนามนับไม่ได้บ้าง some ใช้กับนามนับไม่ได้จะแปลว่า บ้าง ใช้กับประโยคบอกเล่านะคะ มาดูตัวอย่าง I have some money. I have some money. ฉันก็พอมีเงินอยู่บ้างแหละ ใครก็อาจจะคิดว่า money อ่ะเป็นนามนับไม่อ่า money เนี่ยเป็นนามนับไม่ได้นะคะ บางคนอาจจะคิดว่า money เนี่ยนับได้เป็นเงินทำไมนับไม่ได้ แต่ในภาษาอังกฤษ money เป็นนามนับไม่ได้ ฉันก็ยังพอมีเงินอยู่บ้างแหละ อะไรประมาณนี้ ต่อมาประโยคที่สอง Abby bought some flour yesterday. อันนี้ bought เป็น verb ช่องที่สองแล้ว เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตมาแล้ว เพราะเมื่อวานนี้ yesterday นะคะ เขาบอกว่า Abby เนี่ยก็ซื้อ flour เป็นแป้ง แป้งในที่นี้หมายถึงแป้งทำขนมอะค่ะ แป้งทำขนมก็นับไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ อ่ะ ก็แปลว่า Abby เนี่ยซื้อแป้งทำขนมมาบ้างแหละเมื่อวานเนี้ยแปลว่าซื้อมาบ้างบางส่วนไม่ไม่เยอะหรอกอาจจะแปลว่าไม่เยอะซื้อมาบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จบเรื่องของ some แล้วเนาะ ต่อมามาดูเรื่องของอ่ะยังไม่จบมี some อีกข้อหนึ่งคือว่าอันนี้เป็นเกร็ดความรู้ของนักเรียนนะคะ นักเรียนอาจจะคิดว่า some เนี่ยเป็นประโยคคำถามไม่ได้แต่ในนี้ some สามารถเป็นประโยคคำถามได้นะคะ ในกรณีที่คำตอบเป็น yes or no เท่านั้น นักเรียนต้องมั่นใจว่าคำตอบของนักเรียนเป็นแค่ yes หรือ no แค่นั้นนะคะ เนี่ยตัวอย่างเช่น Can I have some cola? ฉันอะไรคะ ต้องการโคลาต้องการน้ำน้ำอัดลมอ่ะบ้างแหละ ฉันต้องการน้ำอัดลมอ่ะอะไรประมาณเนี้ย yes or no ได้ไหมฉันต้องการน้ำอัดลมได้ไหมอะไรเงี้ย ฉันต้องการโค้กอ่ะสมมตินักเรียนบอกว่าฉันต้องการโค้กได้ไหม yes or no คำตอบก็เป็นแค่ yes หรือ no แค่นี้นะคะ ถ้า some จะใช้ในประโยคคำถาม นักเรียนจะต้องมั่นใจว่าคำตอบนั้นเป็นแค่ yes or no แค่นี้ ต่อมามาดู any บ้าง any ก็เหมือนกันกับ some เมื่อกี้เลยใช้กับนามคำนามพหูพจน์ ในประโยคบอกเล่าจะแปลว่า ใด ๆ ก็ตาม ปกติแล้วนักเรียนอาจจะคิดว่า some เนี่ยใช้กับประโยคบอกเล่า any ใช้กับประโยคปฏิเสธและคำถาม จริง ๆ แล้วก็ใช่แหละค่ะ แต่ว่าบางครั้ง some ก็สามารถใช้กับประโยคบอกเล่าได้เหมือนกัน เพียงแต่ว่ามันจะแปลว่า ใด ๆ ก็ตามนะคะ และ any นั้นจะต้องหลัง any จะต้องเป็นนามพหูพจน์เท่านั้นนะคะ You can wear any dresses. You can wear any dresses. เห็นไหม any และตามนามพหูพจน์ dresses แปลว่าคุณสามารถสวมใส่ชุดเดรสใดๆก็ตามในที่นี้อาจจะแปลว่าเดรสอะไรก็ได้ คุณสามารถใส่เดรสตัวไหนก็ได้อะไรก็ได้ค่ะ มาในงานนี้อะไรประมาณนี้ มาดูตัวอย่างที่สอง Any shoes are permitted. Permitted permitted แปลว่าอนุญาต ในที่นี้ก็แปลว่าอะไรคะ คุณสามารถเขาอนุญาตให้คุณใส่รองเท้า ใด ๆ ก็ตาม รองเท้าชนิดไหนก็ได้ shoe อาจจะเป็นคัชชูรองเท้าแตะอะไรก็ได้ใด ๆ ก็ได้ แปลว่ารองเท้าชนิดไหนก็ได้ คุณสามารถใส่มางานนี้ได้ อะไรประมาณนี้นะคะ ต่อมามาดู any บวกนามนับไม่ได้บ้าง ถ้า any บวกนามนับไม่ได้จะแปลว่าเลยหรือบ้างนะคะอ่ะมาดู I don't have any money. I don't have any money. ฉันไม่มีเงินเลย ฉันไม่มีเงินเลย ไม่มีเงินเลยสักบาทอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อไปตัวอย่างที่สอง Is there any olive oil? อันนี้เป็นประโยคคำถามนะคะ แปลว่า มีน้ำมัน มีน้ำมันบ้างไหม คุณมีน้ำมันบ้างไหม อะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะนั่นเลยเข้าใจกันไหม some และ any อ่ะเรามาดูอีกรอบหนึ่งนะคะครูจะทวนให้อีกรอบหนึ่ง some บวกนามพหูพจน์แปลว่าบ้าง แปลว่าบาง นามพหูพจน์ที่มีมากกว่าหนึ่งอ่ะ เรียกว่านามพหูพจน์นะคะ อาจจะเป็นประโยคอะไรก็ได้ ประโยคคำถามประโยคบอกเล่าของนักเรียนก็ได้ แต่ว่าหลัง some นั้นจะต้องตามด้วยคำนามพหูพจน์นะคะ แล้วก็ถ้า some ใช้กับนามนับไม่ได้ จะแปลว่าบ้าง ใช้กับประโยคบอกเล่านะคะ เข้าใจไหมอ่ะ ต่อไป some ที่ใช้ในรูปแบบประโยคคำถาม คำตอบจะต้องเป็น yes หรือ no เท่านั้นนะคะ ต้องมั่นใจว่าเป็น yes และ no ต่อมา any ใช้กับคำนามพหูพจน์ ในประโยคบอกเล่าจะแปลว่า ใด ๆ ก็ตาม และ any ใช้กับนามนับไม่ได้ แปลว่าเลยหรือบ้าง แค่นี้เองนะคะ วันนี้ให้นักเรียนแต่งประโยคโดยใช้ some และ any นะคะ แต่งประโยคโดยใช้ some และ any มาอย่างละ สาม ข้อ ดูซิว่านักเรียนจะเข้าใจที่ครูอธิบายไปไหมนะคะ แล้วส่งมาในแชทส่วนตัวของครูนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ส่งงานเก่าก็ให้ตามส่งมาด้วยนะคะ ค่ะวันนี้ก็มีแค่นี้แหละค่ะ ขอบคุณค่ะ